สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง 50-50 ไม่ตายก็รอดวะ หนังเปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะได้พบกับอดัมเนอร์เลอร์นะครับ ซึ่งอดัมเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายร่างเล็กทั่วๆไปคนหนึ่งอะนะ และอดัมเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่กับแฟนของเขาที่มีชื่อว่าเรเชลครับ เรเชลกับอดัมเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็เหมือนคู่รักทั่วๆไปอะนะครับ คือทั้งสองคนเนี่ยก็รักกันดี และอดัมเนี่ยเขาก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่าคลาย คลายเนี่ยเขาเป็นพวกหื่นๆนิดๆโรคจิตหน่อยๆ ลามกลามกนิดนึงนะครับ
หอมมากไหม
กลิ่นเหมือนอึบพิธีกรเดอะวิว
ไปกันหรือยังเนี่ย
และในทุกๆวันเนี่ยคลายเขาก็จะขับรถมารับอดัมไปทำงานด้วยกันทุกวันนะครับ คือพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยทำงานอยู่ที่เดียวกันนะและอดัมเนี่ยเขาก็ขับรถไม่เป็นด้วย และในขณะที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังรอกาแฟอยู่นั้น คลายเนี่ยเขาก็จะชอบถามอดัมแต่เรื่องลามกลามกนะครับ
แล้วเธอบวบให้นายบ้างหรือเปล่า
และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปทำงานตามปกติครับ อดัมเนี่ยเขาเป็นนักตัดต่อนะ คือจะทำเกี่ยวกับพวกคลิปวิดีโอสื่อสารคดีอะไรประมาณนี้นะครับ และพอเลิกงานเนี่ยอดัมเขาก็ได้ไปตรวจร่างกายครับ เพราะว่าอดัมเนี่ยเขามีอาการปวดหลังมาสักพักหนึ่งแล้วนะ และพอคุณหมอบอกว่าเขาเป็นมะเร็งเท่านั้นแหละนะ อดัมเนี่ยเขาก็ถึงกับช็อกเลยนะครับ คืออะไรมึงจะโชคร้ายขนาดนั้นวะเนี่ย เหล้าก็ไม่กิน ยาก็ไม่สูบ ดันเป็นมะเร็งซะงั้น แล้วไอ้มะเร็งที่อดัมเป็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่มะเร็งธรรมดาครับ อดัมเนี่ยเขาเป็นมะเร็งที่ไขกระดูกสันหลังนะครับ คือมันเป็นก้อนเนื้อร้ายชนิดมะเร็งที่มันงอกออกมาตรงไขกระดูกสันหลังนะครับ คุณหมอเนี่ยก็ได้อธิบายวิธีการรักษาให้กับอดัมฟังนะว่าต้องทำเคมีบำบัดนะ เพื่อจะทำให้ไอ้ก้อนเนื้อร้ายตรงนี้มันมีขนาดที่เล็กลง และหลังจากนั้นน่ะถึงจะทำการผ่าตัดได้ และการทำคีโมหรือการให้ยาเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการเจริญพันธุ์ด้วย และพออดัมได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยอดัมเขาก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ครับ และในขณะที่อดัมกำลังนั่งรถทัวร์กลับเนี่ยจิตใจของอดัมมันก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ เพราะว่าก่อนที่เขากำลังจะกลับเนี่ยอดัมเขาได้ไป search หาข้อมูลดูนะว่าไอ้ก้อนเนื้อร้ายที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันมีโอกาสรักษาหายไหม ปรากฏว่าไอ้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันก็ได้เขียนเอาไว้ว่าโอกาสรอดเนี่ย 50-50 ครับ คือเป็นตายเท่ากันนะครับ และพออดัมกลับมาถึงบ้านเนี่ยอดัมเขาก็ได้บอกกับเรเชลเป็นคนแรกเลยนะครับว่าเขาเป็นมะเร็ง เรเชลเนี่ยเธอก็ช็อกเหมือนกันนะครับ เพราะเธอก็ไม่คิดว่าอดัมจะเป็นมะเร็งจริงๆอะนะ เรเชลก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีด้วยนะ ก็ได้แต่พูดปลอบใจอดัมไปอะนะ เช้าวันต่อมาอดัมเนี่ยเขาก็ได้มาบอกกับคลายนะครับว่าเขาเป็นมะเร็ง คลายเนี่ยมันก็แบบมึงจะบ้าได้ไงเนี่ยเป็นมะเร็งได้ไงวะ คือคลายเนี่ยเขาก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่เพื่อนสนิทอย่างอดัมเนี่ยเป็นมะเร็ง แต่คลายเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ ก็ได้แต่พูดปลอบใจอดัมไปอีกคนนะและพอตกเย็นเนี่ยพ่อกับแม่ของอดัมก็ได้มาเยี่ยมอดัมที่บ้านครับ และในขณะที่ทุกคนกำลังทานมื้อเย็นด้วยกันอยู่นั้น อดัมเขาก็ถือโอกาสบอกกับพ่อกับแม่ไปเลยนะครับว่าเขาเป็นมะเร็ง คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอดัมเขาก็ไม่อยากจะบอกพวกท่านหรอกนะครับ เพราะว่าอดัมเนี่ยกลัวพวกท่านคิดมาก และพอแม่ของอดัมรู้เรื่องเข้าเนี่ยเธอก็ช็อกเลยนะครับ ส่วนพ่อของอดัมเนี่ยแกก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าแกเป็นอัลไซเมอร์หรือโรคความจำเสื่อมนั่นแหละ แล้วแม่แกก็ได้บอกกับอดัมไปว่าแกจะมาอยู่ด้วยนะ คือแกอยากจะมาดูแลอดัมนะครับ แต่อดัมเนี่ยก็ปฏิเสธแม่ไปนะครับ พร้อมกับบอกแม่ไปว่าแม่ไม่ต้องมาอยู่กับผมหรอก แค่แม่ดูแลพ่อแม่ก็หนักอยู่แล้ว แม่เนี่ยก็ไม่ยอมครับแล้วใครจะพาแกไปหาหมอแกไม่มีรถด้วยซ้ำใครจะมาดูแลแกแล้วเรเชลเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าหนูค่ะหนูจะเป็นคนดูแลอดัมเองค่ะแต่แม่ของอดัมเนี่ยเธอก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดีครับวันต่อมาอดัมเขาก็ได้มาพบกับแคทเธอรีนครับซึ่งแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็เป็นนักศึกษาฝึกหัดนะคือเธอเรียนทางด้านจิตวิทยามาเพื่อจะมาช่วยบำบัดจิตใจให้กับผู้ป่วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นพออดัมกลับมาถึงบ้านเนี่ยเรเชลเธอก็ได้เซอร์ไพรส์เจ้าหมาตุ๊บตูบกับอดัมนะครับคือเอาหมามาให้อดัมเลี้ยงนั่นแหละแล้วเรเชลเธอก็ได้บอกกับอดัมไปว่าการเลี้ยงหมาเนี่ยมันดีนะมันจะช่วยทำให้กระบวนการรักษาของคุณเนี่ยดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นที่ทำงานของอดัมก็ได้จัดงานเลี้ยงส่งอดัมนะครับคืออดัมเนี่ยเขาก็ต้องออกจากงานใช่ไหมเพื่อจะมารักษาตัวนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยต่างก็มาให้กำลังใจอดัมกันอย่างมากมายเลยนะครับวันต่อมาเรเชลเธอก็ได้มาส่งอดัมที่โรงพยาบาลครับคือมันก็ถึงเวลาที่อดัมเนี่ยเขาก็ต้องทำคีโมให้ยาแล้วนะครับและในขณะที่กำลังให้ยาอยู่นั้นมันก็มีตาแก่คนหนึ่งนำขนมผสมกัญชามาแบ่งให้กับอดัมกินด้วยนะครับอดัมเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะคือแบบผมไม่เสพกัญชานะครับแต่ตาแก่คนนี้แกก็ขยันขยออดัมจนได้ครับอดัมเนี่ยเขาก็เลยต้องลองกินดูนะแล้วมันก็มีตาแก่คนหนึ่งถามอดัมขึ้นมาว่านายอายุเท่าไหร่เนี่ยอดัมเนี่ยก็แบบอ๋อผม27 ปีครับแล้วตาแก่คนที่ให้ขนมกับอดัมเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นว่าแย่ที่สุดเสียวัยรุ่นชายฉกรรจ์หมดเลยใช่ไอ้โรคมะเร็งเนี่ยมันแย่สุดๆเลยนะเริ่มจากผมร่วงจากนั้นก็ไข่หดไข่หดจริงเปล่าวะอดัมพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยอดัมเขาก็แบบผมเองก็เคยกลัวมะเร็งนะครับแต่ว่าพอมาเจอพวกคุณเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะผมแม่งโคตรสบายใจขึ้นเยอะเลยทำเอาตาแก่ทั้งสองคนเนี่ยถึงกับฮาแตกเลยนะครับและพวกเขาก็ได้แนะนำตัวกันครับคนที่ให้ขนมกับอดัมเนี่ยเขามีชื่อว่าอลันนะครับเขาเน่ะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่3ส่วนคนหัวโล้นๆเนี่ยเขามีชื่อว่ามิสครับมิสเนี่ยเขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะแพร่กระจายนะครับคือพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่เผอิญมาเจอกันตอนให้คีโมนะและหลังจากที่อดัมทำคีโมเสร็จอดัมเขาก็ได้เดินออกจากโรงพยาบาลด้วยความสุขนะครับคือเดินไปยิ้มไปนะครับและใช่ครับอดัมเนี่ยแม่งเมากัญชาเขาแล้ววันต่อมาอดัมเนี่ยเขาก็ได้มาบำบัดจิตกับแคทเธอรีนนะครับและในครั้งเนี้ยแคทเธอรีนเธอก็ได้บอกให้อดัมเนี่ยไปหาซื้อหนังสือแนวจิตวิทยาแนวผ่อนคลายมาอ่านนะครับเพราะว่าเธอมองว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตของอดัมนะและก่อนที่ทั้งคู่จะจากกันแคทเธอรีนเธอก็ได้ตบเข้าไปที่แขนของอดัมเบาๆครับอดัมเนี่ยมันก็แบบโทษทีนะครับนี่คุณต้องโดนตัวผมด้วยเหรอเนี่ยหล่อตายละแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็แบบอ๋อที่ฉันตบแขนนี่เหรอก็มันเป็นการสัมผัสไงเราทั้งสองคนจะได้สนิทกันมากขึ้นและแพทย์เนี่ยเขาก็มักจะใช้การสัมผัสกับผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยคลายกังวลอดัมด้วยความที่เขายังไม่ค่อยสนิทกับแคทเธอรีนเท่าไหร่เนี่ยอดัมเขาก็เลยรู้สึกแปลกๆนะครับแล้วหลังจากนั้นอดัมเขาก็ได้มาขอยืมแบตเตอเลี่ยนกับคลายเพื่อจะทำการโกนหัวนะครับคือการให้คีโมเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ผู้ป่วยมีอาการผมร่วงนะครับอดัมเนี่ยเขาก็เลยเตรียมตัวเอาไว้ก่อนเลยนะครับคลายเนี่ยมันก็แบบเอาจริงเหรอเนี่ยนี่แกจะโกนหัวจริงเหรอเนี่ยอดัมเนี่ยก็แบบอ้าวไหนๆก็จะผมร่วงอยู่แล้วใช่ไหมอดัมเขาก็เลยโกนหัวตัวเองแม่งเลยครับ
เย้ย โอ้พระเจ้า บ้าเอ้ย แหวะชะมัด
และหลังจากที่อดัมโกนหัวตัวเองเสร็จเนี่ยอดัมเขาก็ได้กลายเป็นวอลเดอมอร์ครับ และหลังจากนั้นอดัมเขาก็ได้มาทำคีโมต่อครับมิสกับอลันเนี่ยเขาก็ได้ถามอดัมไปนะว่าทำไมเราไม่เคยเห็นแฟนนายเลยอะอดัมเนี่ยก็แบบอ๋อเธอไม่กล้าเข้ามาที่โรงพยาบาลน่ะเธอกลัวว่าภาพหดหู่จะติดตาเธอออกไปคือเธอเป็นศิลปินนักวาดภาพนะครับมันเป็นเรื่องของกำลังใจแล้วอลันนะเขาก็ได้พูดต่อนะว่าฟังดูเหมือนข้ออ้างเลยอะอดัมเนี่ยก็รีบแก้ตัวแทนเรเชลไปทันทีเลยนะครับว่าอ๋อเธอจะมารับผมอยู่ครับหลังจากที่ทำคีโมเสร็จพวกคุณเนี่ยค่อยเจอกับเธอในตอนนั้นก็ได้เธอต้องอยากเจอกับพวกคุณแน่ๆเลยครับแต่เรเชลเนี่ยเธอก็ไม่มาเลยครับอดัมก็เห็นว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วใช่ไหมเขาจึงบอกให้มิสกับอลันเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกับเรเชลใหม่ก็ได้แล้วอดัมเขาก็ได้แก้ตัวแทนเรเชลไปนะว่าคือเธอคงจะติดงานนะครับและหลังจากที่สองเฒ่ากลับบ้านไปเนี่ยอดัมเขาก็ได้นั่งรอเรเชลจนดึกเลยนะครับและพอเรเชลมาถึงเนี่ยเรเชลเธอก็รีบเข้าไปง้ออดัมใหญ่เลยนะที่เธอมารับอดัมซะดึกเลยอดัมเนี่ยก็แบบงอนๆเรเชลอยู่เหมือนกันนะครับแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ได้กลับบ้านกันไปวันต่อมาเนี่ยคลายเขาก็ได้พาอดัมมาซื้อหนังสือที่แคทเธอรีนบอกให้ซื้อนะครับแล้วคลายเนี่ยเขาก็ได้มองไปเห็นสาวร้านหนังสือคนหนึ่งที่น่ารักมากๆคนหนึ่งนะคลายเขาจึงนำกระดาษที่แคทเธอรีนเขียนให้กับอดัมเนี่ยไปจีบสาวร้านหนังสือครับซึ่งคลายเนี่ยเขาก็พูดอวยตัวเองใหญ่เลยนะว่าตัวเองเนี่ยพาเพื่อนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยมาหาซื้อหนังสือแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลเขาเสร็จจากตรงนี้ก็จะพาไปกินข้าวพาไปเที่ยวในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่และพอเธอคนนั้นได้ฟังคลายพูดเนี่ยเธอก็รู้สึกประทับใจในตัวคลายเอามากๆครับและพวกเขาทั้งสองคนนะก็ได้นัดออกเดทกันในคืนนี้ด้วยนะและพอตกค่ำพวกเขาทั้งสองคนก็ได้มาเดทกันที่งานแสดงภาพวาดนะครับแล้วคลายเนี่ยเขาก็ได้มองไปเห็นเรเชลที่กำลังกิ๊กกักอยู่กับชู้รักอยู่นะครับและก็แน่นอนครับว่าคลายเนี่ยเขาก็ได้แอบถ่ายเรเชลตอนจูบกับชู้เอาไว้ด้วยแหมมึงทำกับเพื่อนกูได้และพอเรเชลกลับมาถึงบ้านเนี่ยคลายเขาก็ได้ตามมาด้วยนะครับพร้อมกับแฉความแรดของเรเชลให้กับอดัมได้ดูเรเชลเนี่ยเธอก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าเธอก็นอกใจอดัมจริงๆเรเชลเธอก็พยายามจะง้ออดัมนะครับแต่คลายเนี่ยเขาก็ไม่ยอมครับเขาได้ไล่เรเชลออกไปจากบ้านของอดัมทันที
ดำ
น่าขยะแขยง
ฉันห่วงคุณจริงๆเนี่ย
เลวจนกูไม่กลับจริงๆเลวได้ถ้วย
หุบปากสักเดี๋ยวได้ไหม
ไม่ได้
ใครไม่ได้คิดถึงคุณก่อนอย่างอื่นน่ะ
ทำไมยังปล่อยให้เธอพูดอีกอะฮะ
คืออดัมเนี่ยเขาก็ผิดหวังในตัวเรเชลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอดัมในตอนนี้เขาก็ไม่ได้เจ็บมากนะเพราะว่าในตอนที่อดัมรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยอดัมเขาก็ได้ทำใจเผื่อเอาไว้แล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้วันต่อมาในขณะที่อดัมกำลังนั่งรอรถทัวร์อยู่นั้นแคทเธอรีนเธอก็ได้ผ่านมาเจออดัมพอดีครับและก็แน่นอนครับว่าเธอก็ได้อาสาไปส่งอดัมที่บ้านด้วยนะและในขณะที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังนั่งรถไปด้วยกันนั้นแคทเธอรีนเธอก็ได้ถามกับอดัมไปนะว่านี่คุณไม่มีรถเหรออดัมเนี่ยก็ตอบกลับไปนะว่าอ๋อไม่มีอ่ะปกติเรเชลจะขับรถให้แต่เราอะเลิกกันแล้วเธอแบบว่าเธอนอกใจผมน่ะแคทเธอรีนพอได้ฟังเช่นนั้นน่ะเธอก็พยายามจะปลอบใจอดัมนะครับแล้วเธอก็ได้พูดเรื่องของเธอให้กับอดัมฟังนะครับว่าเธอก็เพิ่งเลิกกับแฟนมาเหมือนกันและเธอก็ยอมรับด้วยนะครับว่าเธอแอบเข้าไปส่องดู Facebook ของแฟนเก่าเกือบทุกวันเลยและการที่ไปส่องดู Facebook ของเขาเนี่ยก็เพื่อจะดูว่าเขากำลังคบกับใครอยู่และคนที่เขากำลังคบอยู่เนี่ยสวยกว่าฉันไหม และนั่นมันก็ทำให้อดัมของเรานะยิ้มออกมาจนได้ครับและพอขับรถไปสักพักเนี่ยอดัมเขาก็ได้บอกให้แคทเธอรีนเนี่ยหยุดรถก่อนนะครับและพอแคทเธอรีนหยุดรถเนี่ยอดัมเขาก็ได้นำขยะในรถของเธอเนี่ยไปทิ้งจนหมดเลยนะแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็แบบฮาๆอยู่เหมือนกันนะครับที่อดัมเนี่ยทิ้งขยะให้กับเธอและตอนนี้แหละครับที่ทั้งสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้นและพอมาถึงบ้านของอดัมเนี่ยก่อนที่ทั้งคู่จะจากกันแคทเธอรีนเธอก็ได้ให้เบอร์ติดต่อกับอดัมไว้ด้วยนะครับอดัมเนี่ยเขาก็ได้พูดแซวแคทเธอรีนไปด้วยนะว่าแหมนี่ผมถูกใจจนต้องให้เบอร์เลยเหรอเนี่ยและพออดัมพูดไปเท่านั้นแหละนะครับทั้งสองคนต่างก็พากันเขินกันใหญ่เลยนะและต่างคนต่างก็แก้ตัวกันไปแก้ตัวกันมานะครับคือทั้งสองคนเนี่ยก็แบบเขินๆกันนั่นแหละเช้าวันต่อมาเรเชลเธอก็ได้มาเก็บข้าวของของเธอที่บ้านของอดัมนะครับแล้วอดัมเขาก็ได้บอกกับเรเชลไปนะว่าผมเก็บของของคุณเอาไว้แล้วของของคุณอยู่หน้าบ้าน
เธอเดินผ่านมาแล้ว
แหม่มึงเสริมดีจริงๆแล้วเรเชลเธอก็ได้ขอคุยกับอดัมที่ข้างนอกนะครับก็จะง้ออดัมนั่นแหละครับแต่อดัมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมครับในครั้งนี้แล้วอดัมเขาก็ได้ปิดประโยคการสนทนาไปนะว่า
ผมพูดจริงๆไสหัวไปจากบ้านผม
จากนั้นอดัมกับคลายเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปปิกนิกกันต่อที่บ้านของมิสนะครับและก็แน่นอนครับว่าพวกเขาทุกคนนะก็มีความสุขกันมากๆเลยนะที่ได้มาพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันแล้วภรรยาของมิสเนี่ยเธอก็ได้มานั่งเล่นด้วยนะครับทั้งคู่สวีทหวานกันมากๆหวานจนอดัมเนี่ยถึงกับอดคิดไม่ได้เลยนะครับว่าเขาจะมีโอกาสแบบนี้กับผู้หญิงอีกไหมและหลังจากนั้นอดัมเขาก็ได้มาบำบัดกับแคทเธอรีนอีกเช่นเคยครับและในครั้งเนี้ยมันก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะดูสนิทสนมกันมากกว่าครั้งก่อนๆนะครับแล้วก็มีโมเมนต์แบบว่าเขินๆอายๆกันเล็กน้อยด้วยนะวันต่อมาเนี่ยอดัมเขาก็ได้มาทำคีโมตามปกตินะครับแต่ครั้งเนี้ยมิสหายไปครับอดัมเขาก็ได้ถามกับอลันไปนะว่าอ้าวแล้วมิสไปไหนล่ะครับอลันเนี่ยเขาก็แบบเขาตายแล้วเมื่อคืนนี้หัวใจของเขาหยุดเต้นและพออดัมได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยอดัมเขาก็ถึงกับเศร้าเลยนะครับและการที่มิสตายเนี่ยมันก็ทำให้อดัมถึงกับจิตตกในทันทีครับวันต่อมาเนี่ยอดัมเขาก็ได้มาบำบัดจิตกับแคทเธอรีนอีกตามเคยครับแต่อดัมในวันนี้เขาก็ไม่ร่าเริงเลยนะครับแล้วอดัมเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่ามิสตายแล้วส่วนอลันเนี่ยก็ใกล้จะตายแล้วตัวผมก็คงจะตามไปแคทเธอรีนพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเธอก็พยายามจะพูดให้กำลังใจอดัมใหญ่เลยนะครับแต่ด้วยความที่อดัมเขาจิตตกมากๆครับเขาอะไรพูดจาใช้อารมณ์แล้วก็พูดจางี่เง่าทำตัวงี่เง่ากับแคทเธอรีนออกไปนะครับแล้วอดัมเนี่ยเขาก็ได้ลุกออกจากห้องไปเลยครับซึ่งแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็นอยๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเธอก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับอดัมดีนะวันต่อมาแม่กับพ่อก็ได้พาอดัมมาพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับแล้วคุณหมอเขาก็ได้บอกกับพวกเขาไปนะว่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ตอบสนองต่อการให้คีโมเลยก้อนเนื้อร้ายมันยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องพวกเราต้องทำการผ่าตัดอย่างด่วนเลยนะแล้วแม่ของอดัมเธอก็ได้ถามคุณหมอใหญ่เลยนะครับว่าอดัมเนี่ยเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหมคุณหมอเนี่ยก็ตอบแบบเป็นนัยๆไปนะครับว่าการผ่าตัดในลักษณะเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสเสี่ยงต่อชีวิตของคนไข้อยู่บ้างนะครับพวกเราจะพยายามสู้เต็มที่แต่ถ้าพวกเราเอาก้อนเนื้อออกมาไม่สำเร็จเนี่ยผมเกรงว่าเราคงจะหมดทางรักษากันแล้วนะครับอดัมพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่เลยครับทีนี้เพราะการที่คุณหมอพูดออกมาแบบนั้นเนี่ยมันก็ถือได้ว่า เสี่ยงต่อชีวิตมากๆเหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นอดัมเขาก็ได้มานั่งพูดถึงความหลังกับเพื่อนสนิทอย่างคลายที่มานั่งนะครับและใช่ครับพรุ่งนี้อดัมเขาก็จะทำการผ่าตัดใหญ่แล้วและก่อนที่พวกเขากำลังจะกลับเนี่ยอดัมเขาก็ได้ขอรถของคลายขับนะครับคืออดัมเนี่ยเขาได้ให้เหตุผลกับคลายไปนะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันก็ได้ที่ฉันอาจจะได้ขับรถคลายเนี่ยมันก็แบบขับได้ไงวะก็นายขับรถไม่เป็นน่ะนายลืมแล้วเหรอแต่อดัมเนี่ยเขาก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเขาอาจจะขับรถคลายเนี่ยก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงต่อดีนะเขาอะไรยอมให้อดัมมาขับรถนะครับแล้วอดัมเนี่ยเขาก็ขับมั่วเลยครับคือเกือบจะเกิดอุบัติเหตุด้วยนะแต่โชคยังดีครับที่คลายเนี่ยดึงเบรกมือเอาไว้ทันคลายเนี่ยมันก็แบบทำบ้าอะไรของนายวะงี่เง่าชะมัดเลยเดี๋ยวแม่งได้ตายหากันหมดหรอกแล้วอดัมเขาก็ได้ไล่คลายลงจากรถครับและหลังจากนั้นเนี่ยอดัมเขาก็เกิดสติแตกขึ้นมาในทันทีคืออดัมเนี่ยเขายังคงทำใจไม่ได้นะครับเรื่องการผ่าตัดในวันพรุ่งนี้อดัมเนี่ยเขาก็เลยสติหลุดออกมานะครับแล้วอดัมเขาก็ได้โทรไปหาแคทเธอรีนครับอดัมเนี่ยเขาได้ขอโทษแคทเธอรีนเรื่องที่เขาทำตัวงี่เง่ากับเธอในวันนั้นพร้อมกับบอกแคทเธอรีนไปด้วยนะว่าผมอาจจะผ่าตัดในวันพรุ่งนี้นะแต่ผมยังไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยยังไม่เคยบอกรักผู้หญิงแบบจริงจังเลยด้วยซ้ำแล้วอดัมเขาก็ได้เริ่มพูดจีบแคทเธอรีนครับคุณทำอะไรอยู่เหรอตอนผมโทรไปนะแอบส่องเฟซแฟนเก่าอยู่เหรอแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็อมยิ้มหน่อยๆนะครับแล้วเธอก็ได้ตอบกลับไปว่ารู้ไหมการตามดูแฟนเก่าเนี่ยเป็นอย่างเดียวที่ฉันทำยามว่างเลยนะอดัมเนี่ยก็ร้ายนะครับเขาได้ตอบกลับไปว่าผมน่าจะเป็นแฟนคุณนะแคทเธอรีนพอได้ฟังเช่นนั้นเธอก็รู้สึกเขินๆขึ้นมาในทันทีครับพร้อมกับตอบอดัมกลับไปว่ามีแฟนก็ดีคุณน่ะแค่ได้แฟนไม่ดีแล้วอดัมเขาก็ได้หยอดแคทเธอรีนรอบ2ครับคุณเป็นแฟนที่ดีได้นะแคทเธอรีนพอเธอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยแคทเธอรีนเธอก็เขินจนพูดอะไรไม่ถูกเลยนะครับและมันก็เหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนจะมีใจให้กันแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นอดัมเขาก็ได้ไปปรับความเข้าใจกับคลายนะอดัมเนี่ยเขาได้มาส่งคลายที่ห้องและการที่อดัมมาส่งคลายที่ห้องเนี่ยมันก็ทำให้อดัมเนี่ยได้รู้นะครับว่าคลายเนี่ยเขาเป็นห่วงอดัมมากแค่ไหนแล้ววันผ่าตัดใหญ่ก็ได้มาถึงครับซึ่งคลายเนี่ยเขาก็ได้มารับอดัมอีกตามเคยนะครับและพอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยพ่อกับแม่ของอดัมพวกท่านก็ได้มารออยู่ที่นี่แล้วนะและก่อนที่อดัมจะลงจากรถเขาก็ได้เข้ากอดเพื่อนรักอย่างคลายด้วยแล้วอดัมเขาก็ได้เข้าผ่าตัดครับโดยมีพ่อกับแม่และคลายเนี่ยรออยู่ข้างนอกทางด้านแคทเธอรีนเนี่ยเธอก็ได้มานั่งรอดูอาการของอดัมเหมือนกันนะครับแล้วเธอก็เผอิญได้ยินคลายกับแม่เนี่ยคุยกันเรื่องอดัมนะแคทเธอรีนเนี่ยเธอจึงพูดถามไปนะว่าใช่อดัมเนอร์เลอร์ไหมคะและพวกเขาก็ได้แนะนำตัวกันครับซึ่งมันก็เหมือนว่าทางคลายกับแม่เนี่ยจะชอบแคทเธอรีนด้วยนะและหลังจากนั้นคุณหมอก็ได้เข้ามาบอกกับทุกคนนะครับว่าอดัมเนี่ยปลอดภัยแล้วนะและพอทุกคนรู้ว่าอดัมปลอดภัยแล้วเนี่ยทุกคนต่างก็พากันดีใจกันยกใหญ่เลยนะครับโดยเฉพาะกับแคทเธอรีนนะหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้เข้ามาดูอาการของอดัมนะครับพวกเขาดีใจมากๆเลยนะที่อดัมเนี่ยไม่เป็นไรแต่อดัมเนี่ยเขาก็ยังมีอาการเมายาสลบอยู่นะครับเขาก็เลยตอบสนองยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่และพอทุกคนกลับไปเนี่ยแคทเธอรีนเธอก็ได้เข้ามาดูอาการอดัมต่อครับอดัมเนี่ยเขาก็ดีใจมากๆเลยนะที่แคทเธอรีนมาหาเขาซึ่งก็แน่นอนครับว่าทั้งสองคนเนี่ยก็จีบกันอีกเหมือนเคย และพอเวลาผ่านไปอดัมเขาก็หายดีครับแต่มันยังเหลือแค่แผลผ่าตัดเท่านั้นนะที่ยังต้องดูแลอยู่และตอนเนี้ยคลายเขาก็กำลังทำความสะอาดแผลให้กับอดัมอยู่นะครับและพอคลายทำแผลเสร็จแคทเธอรีนเธอก็ได้มาหาอดัมที่บ้านครับและหนังในตอนเนี้ยก็ได้แสดงให้เห็นว่าอดัมกับแคทเธอรีนเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนกำลังคบกันอยู่นะครับและพอแคทเธอรีนเข้ามาในบ้านเนี่ยอดัมเนี่ยเขาก็ได้รีบไล่คลายออกจากบ้านทันทีเลยนะครับนี่มึงเห็นหญิงดีกว่าเพื่อนเหรอเนี่ยคือคลายเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะอยู่เป็นก้างขวางคออยู่แล้วนะครับแล้วอดัมกับแคทเธอรีนพวกเขาทั้งสองคนก็ได้อยู่ด้วยกันแบบ2ต่อ2ครับแคทเธอรีนด้วยความเขินอายเนี่ยแคทเธอรีนเธอก็ได้ถามอดัมไปนะว่าเอาไงต่อดีแล้วอดัมเนี่ยเขาก็ได้ยิ้มออกมาแบบมีเลสไนนะครับจากนั้นหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบสไตล์การเล่าของผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเสกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเสกก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ